เราก็อยากขยับขยายลองไปทำอย่างอื่นดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับครับผมก็รู้สึกว่าอยากออกไปหาประสบการณ์ต่อไปอะครับคือเราอยู่กับช่องมาอย่างเงี้ยคือทางช่องเจ็ดก็ให้งานเราแล้วก็ให้โอกาสเราเสมอมาอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็รู้สึกผูกพันนะครับแต่เรารู้สึกว่าเราอยากเราโตขึ้นแล้วเงี้ยเราอยากที่จะอาจจะมีไปเล่นอย่างอื่นบ้างคือคือเพื่อพัฒนาตัวเองด้วยแล้วก็อยากเขาเรียกว่าหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองครับคือจริงๆเราก็ผูกพันกับช่องเจ็ดมานานเพราะเราอยู่มาสิบน่าจะประมาณสิบเอ็ด สิบสองปีได้ครับตั้งแต่อายุประมาณยี่สิบนะฮะตอนนี้ก็ปีนี้ก็สามสิบสองแล้วครับก็คือเราก็อยากขยับขยายลองไปทำอย่างอื่นดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
ถ้าทำไมเราถึงอยากที่จะออกไปแบบว่าลองไปขยับขยายที่จะออก
ครับผมก็รู้สึกว่าอยากออกไปหาประสบการณ์ต่อไปอะครับคือเราอยู่กับช่องมาอย่างเงี้ยคือทางช่องเจ็ดก็ให้งานเราแล้วก็ให้โอกาสเราเสมอมาอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็รู้สึกผูกพันนะครับแต่เรารู้สึกว่าเราอยากเราโตขึ้นแล้วเงี้ยเราอยากที่จะอาจจะมีไปเล่นอย่างอื่นบ้างคือคือเพื่อพัฒนาตัวเองด้วยแล้วก็อยากเขาเรียกว่าหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองครับ
อย่างผู้ใหญ่ว่ายังไงบ้างคะตอนที่เราแบบขอไม่ต่อสัญญา
จริงๆก็คุยกับผู้ใหญ่อะครับผมผู้ใหญ่ก็ถามว่าแบบตอนแรกตอนแรกเนี่ยเราก็เราก็คิดอยู่ว่าแบบว่าเขาถามเรื่องสัญญามาอย่างเงี้ยเราก็แบบขอใช้เวลาคิดประมาณสักเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยครับจนเราได้ข้อสรุปว่าแบบอ่าเราไม่ต่อผู้ใหญ่ก็ขอบคุณมากครับอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเราก็บอกความรู้สึกไปว่าเราก็แบบรู้สึกผูกพันที่นี่ครับก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันครับ
แล้วอนาคตเราจะมีโอกาสได้กลับมาที่ช่องอีกไหมแบบสมมุติว่าได้มาร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆก็จริงๆก็มีโอกาสครับผมก็อยู่ที่ทางผู้ใหญ่ครับทางช่องครับว่าจะเรียกเรากลับมาแสดงละครอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเหมือนเป็นการจบลงจบกันด้วยดี
ใช่ครับผมเพราะเราก็อยู่ช่องเจ็ดมาตั้งแต่เด็กยันโตอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่เคยมีปัญหาแล้วเราก็ตั้งใจทำงานมาตลอดครับผมก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
พอมันอยู่นานขนาดเนี้ยเวลาเราต้องตัดสินใจอะไรที่ใหญ่ๆเราต้องปรึกษาใครอะไรยังไง
โอ้โฮจริงๆก็ปรึกษาพี่ๆที่มีประสบการณ์ด้วยแล้วก็ผู้ใหญ่ด้วยครับว่าเอายังไงดีปีนี้อะไรเงี้ยจริงๆเราก็คิดมาตั้งแต่ต้นปีแล้วว่าปีนี้คือเป็นปีสุดท้ายที่เราจะต่อหรือไม่ต่ออะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะมันเหมือนเราเข้ามหาลัยอะครับเราก็ต้องคิดดูว่าแบบเราจะเข้าที่ไหนดีแล้วก็ไปทางไหนดีอะไรเงี้ยครับ
อย่างตอนเนี้ยค่ะดารากับนักแสดงอิสระมันมีค่อนข้างเยอะเรากังวลไหมคะเพราะว่าการที่มันมีค่ายที่มันจะคุ้มครองอยู่อ่ะมันจะมีงานให้แน่แต่ถ้าเราต้องออกไปเผชิญโลกภายนอกเองอ่ะ
อา
งานมันอาจจะไม่ได้ success อย่างที่เราคิดไว้อันนี้
จริงๆเราก็ทำใจไว้แล้วครับคือเราก็ไม่ได้หวังว่าเราออกไปแล้วเราก็จะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะงานเยอะมากอะครับคือเราออกไปเราก็รู้สึกว่าเราต้องออกไปเสี่ยง อาจจะดีอาจจะดีเราก็โชคดีครับถ้าไม่ดีเราก็ต้องพยายามทำให้ดีไปเรื่อยๆครับผมอาจจะทำธุรกิจด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือเป้าหมายก็คือตั้งใจไปหาประสบการณ์และทำธุรกิจ
ใช่ครับแล้วก็อยากจะเล่นซีรีส์บ้างหรือว่าเล่นภาพยนตร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเล่นอะไรที่มันใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนหาความท้าทายกับตัวเองในเรื่องของการแสดง
ใช่ครับเราก็จะได้แบบปรับเปลี่ยนไปใครอยากให้เล่นอะไรก็ติดต่อมาได้ครับเราก็เล่นได้ทุกบทบาทครับครับผม
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ